ใช้ Modbus Poll กับ Samkoon PLC ยังไงครับวิธีใช้นะครับเราก็ทำการเปิด Modbus Poll ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการกด Connection Connect นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้การสื่อสารผ่าน RS485 ก็ได้ หรือว่า TCP/IP ก็ได้นะครับตรงนี้ใช้เป็น TCP/IP แล้วกันนะครับแล้วก็ทำการระบุ IP address ของตัว PLC นะครับโดย default เนี่ยมันจะเป็น 192.168.1.200 นะครับแล้วพอร์ตที่ใช้ในการสื่อสาร Modbus เนี่ยระหว่าง PLC ตัวนี้มันจะใช้เป็น 2,000 นะครับแต่ว่าค่า IP กับค่าพอร์ตตรงนี้สามารถไป config เองได้เช่นกันนะครับทำการกดโอเคนะครับแล้วก็ทำการกด File New ขึ้นมานะครับจะเห็นว่าตรงนี้มันขึ้น illegal data address นะครับเป็นเรื่องปกตินะครับถ้าเราทำการอ่าน address ที่ผิดอยู่นะครับอันนี้ก็ต้องมาอ้างอิงจากตารางของผู้ผลิตนะครับอย่างตารางนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าอยากจะอ่านตัว XYMD ให้ไปดูที่ address ไหนนะครับก็ต้องอ้างอิงจากตารางนี้นั้นนะครับอย่างยกตัวอย่างเรามาลองดู y นะครับอย่าง y เนี่ยตั้งแต่0เป็นต้นไปนะครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งข้อมูล 10,000 นะครับก็แปลว่าหากเรากลับมาที่ Modbus Poll ของเรานะครับมาที่ Setup นะครับ Read Write Definition นะครับตรงนี้ครับเรามาลองทำการ read coil ดู address เมื่อกี้เรารู้ว่าอยากจะใช้ค่า y ต้องเป็นเริ่มต้นที่ 10,000 quantity ก็แล้วแต่เรานะครับอาจจะเป็น 20 นะครับเรามาลองดูอย่างคอยเบอร์ 5 ตรงนี้ก็คือ address 15,000 ก็คือตรงกับ y5 ของ PLC ตัวนี้ ถ้าเราสั่งมันเป็น on นะครับตัว PLC ก็จะเป็น on นะครับหรือนะครับเราไปสั่งจาก PLC นะครับ y6 ให้มันเป็น on นะครับพอเรามาดู Modbus Poll เนี่ยตัวคอยที่ 6 ก็จะมีค่าเป็น on เป็น 1 เหมือนกันนะครับอันนี้คือวิธีการใช้งาน Modbus Poll กับ PLC Samkoon นะครับ